สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กับช่อง ChangNoi รีวิวทั่วไทย วันนี้เราจะมีกล่องสุ่มมาใหม่แล้ว ไปดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนี่ มาดูข้างหลังเลย ตื่นเต้น แกะเลยมา นี่แกะเสร็จแล้ว อ่ะนี่นะ เปิดออกแล้ว เห็นได้ นี่มาแล้ว ยับเยินจัดแกะเลย โอ้โหติดอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย ทุกคนน่ารัก น่ารักอ่ะดูสิ แทนแทนแทนแล้วก็ตาน้ำ เฮ้ยน่ารักอ่ะมันต้องมีใบดิ อยู่นี่ นี่ น่ารักไหม ทุกคนว่าเหมือนปะ เฮ้ยมองตามด้วยค่ะ นี่ เฮ้ยน่ารักทุกคนดูดิน่ารักไหมรักไหมน่ารักไหม เดี๋ยวมันไปแขวนกระเป๋าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง ChangNoi รีวิวทั่วไทยมีใหญ่แน่ถ้าใครอยากซื้อตามนี่เลย แมงโก้นะซื้อไปได้เลยบ๊ายบาย